โอ้โยโยสวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวเหมือนจะมาเล่นเกม Dynasty Hero วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 777 นะครับผมวันนี้ครับเป็นวันที่ปลดล็อกนะครับเห็นไหมว่านี่ครับจากเลเวล 100 นี่ไป 111 เลยนะครับผมเพื่อนๆก็นี่ครับก็โอ้ไป 111 นี่น่าจะปลดอะไรหลายๆอย่างอยู่แต่ว่านี่ครับไปดูกันเลยครับนี่วันนี้เป็นวันแรกนะครับมาปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย ไปเลเวล 11 เลย นะแล้วก็เดี๋ยวขอแวะมาดูหน่อยว่า หลังจากที่โหผมนี่ไม่ได้อัพมา 3 วันเลยนะครับเพราะว่า ติดภารกิจสงกรานต์นะแบบหนักๆมากนะครับก็เลยมาขออัพสักหน่อยนึงก็ หลังจากที่จบสงกรานต์กันเพื่อนๆมีนี่ครับกิจ3ก๊กตรงนี้มาแล้วครับทรราช3ก๊กเห็นไหมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพราะว่ากิจนี้เนี่ย แจกของเยอะมากนะครับเนี่ยของขอดูซิเนี่ยครับหยกลายมังกรแล้วก็มีคันสองฟูชีนะครับได้ใช้ด้วยนะครับนี่แล้วก็นี่ครับหลีจี้โจอี้ สุดท้ายหยกเซียนห้าธาตุตรงเนี้ยของฟรีทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมมาทำภารกิจเห็นไหมลงชื่อเนี่ยเข้าไปลงชื่อโป๊ะอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยครับ ขอนี่นึง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยเนี่ยลงชื่อมาแล้วรับสมัคร20ครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็รับสมัครไป เนี่ย 2 3 4 5 6เนี่ย ก็ได้6ครั้งแล้ว นี่ครับทดสอบกองทัพหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ เข้ามาดูแล้วก็กดกันนะเนี่ยช่วยเหลือกองทัพเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไอ้นี่ดูก่อนอึ๊บ แล้วเราก็ช่วยเอ้ยไม่มีนะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมทำแล้วก็แจกของฟรีนะครับตรงนี้แล้วก็นี่มีกิจกรรมอีกนี่อีกงานฉลองเทศกาลเห็นไหมล็อกอิน รับ แล้วก็ ตรงนี้ขอดูหน่อยโอ้ มีอะไรมา งานเลี้ยงสุ่มอุปกรณ์จิตวิญญาณสีทองโอ้โห อ่ะ ร้านค้าเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะแลกไอ้ธนูนะครับ แล้วก็ ธนู แลกปากว่า มาแลกกระดานดาวมังกรหลับแล้วก็ เชือกจับม้าไหม นี่ แล้วมีหลีจี้โจอี้ไหมนะ ไม่มีหลีจี้โจอี้ได้ไงเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ ขอดูแป๊บนึงตอนนี้ผมตำลึงเยอะมากนะผมก็จะแลกอันนี้มานะครับ นี่เป็น ถุงสีทองตรงนี้แลกมา แลกไป มีอะไรอีกแลกอีก เนี่ยก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ถ้าสู้ Dungeon Story Dungeon มือเอกภายในจอมีโอกาสได้รับไอเทมกิจกรรม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มา พบมังกรในทุ่งนี่เพิ่งจบไปเลยนะครับ เพิ่งจบไปเลยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ว่าสามารถเอาเศษมาแลกตัวได้นะครับ ก็วันนี้วันสุดท้ายนะ ของผมนี่ไม่ว่างเลยไม่ได้กดเลยนะเพื่อนๆ เลยไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะ ก็ ขอดูซิว่า เรามีตัวเท่าไหร่ เอ้าหูมี100 100กับ111นะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูนะครับว่าผมจะแลกได้ไหมนะ แล้วก็ มากิจนี้จบกิจนี้มาใหม่เลย บุภาจันทรา ตรงนี้นะครับ กิจตัวจิ้นตัวแปลงร่าง ใบแปลงร่างนะครับ ใบแปลงร่างที่ผมแนะนำนะ ก็คงจะต้องเป็น บุญเอ๋งละมั้ง ตัววุยโก้งนี่ ของเรานี่เนื่องจากของเราเล่นเซิร์ฟเวอร์777นะครับ ยังไม่มีสักตัวเลยนะครับ เพราะนั้นเลือกตัวอะไรมาก็ได้เลยครับผมตอนนี้ ก็ จื่อสร้างก็ดี ตรงนี้ก็ต้องถงหยวนครับ อู้มีจูล่งทองด้วยเหรอ จูล่งทองก็น่าสนใจนะเนี่ย มางอกก๊กมา งอกก๊กก็ สนมโช เอาจูยี่มา กดไปก่อนนะครับฐานหัวก็ ลิโป้มา นี่ครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ นี่เหมือนเดิมใช้นี่ฟรี5ครั้ง แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับ โอ้ ขอโทษทีนะที่ต้องปฏิเสธนะครับ รางวัลแต้มนี่ครับกำลังนับถอยหลังอยู่นะ ก็ เพราะว่านี่ครับเพื่อนๆจะจับรางวัลเห็นไหม มีโอกาส เมื่อครบจำนวนเวลาก็จะมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ แล้วก็ดูปฏิทินตรงนี้เพื่อนๆดูนะครับ ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ต่างจากกิจจิ้นนะครับ ทุกๆ1ชั่วโมงอันนี้ นี่จับรางวัลทุกๆ1ชั่วโมงเลย แต่ว่ากิจจะมีแค่2วันเองนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ อย่าลืมคำนวณเวลาดีๆ แล้วก็อย่าลืมมากดกันนะครับ แล้วก็เมื่อกดแล้วได้เศษมาเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถอัญเชิญตรงนี้ได้นะครับ ครบ 1,000 นะครับ สามารถอัญเชิญตรงนี้ได้นะ ก็วันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวมา ขอดูตรงนี้หน่อย ร้านคริสตัลมีอะไรขายบ้าง อ๋อ คาซองฟูชีนะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีก มาตอนนี้นะครับก็ปลดล็อกเลเวลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น111นะครับก็จูล่งของเรานี่สามารถ อัพเลเวลได้นะครับนี่อัพเลเวลโบ๊ะไป หมด ใช้เหล้าเยอะมาก หมดแล้วนะไม่พอแล้วก็นี่ครับจูล่งสามารถอัปเกรด เพิ่มได้อีกนะครับนี่ อัปเกรดไปยาวๆครับยาวๆเล่าปีด้วยเหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วก็ อุยซีเอาให้หมดครับ อัพไปให้หมดครับ ทองยังเหลือเยอะอุ้ยตรงนี้ หมวกโอเคมา นี้นิดนึงก็จะครบเซตแล้วก็เดี๋ยวเรา รีไซเคิล เราขายอุปกรณ์นิดนึง อึ๊บอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไอ้นี่ใหม่นะ สกัดใหม่ 2 4 6 8 10โอ้นี่เรายังไม่ได้สกัดเลยเหรอ2 4 6 8 10 6ถึงแค่10พอนะ8 10โอเค ถึงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มา อัพตัวอื่นต่อนะครับจูล่งก็บวก25แล้วก็ยังสกัดต่อได้ใช่ไหมไป27แล้วไป27แล้ว ก็โอ้โห มีอะไรให้อัพอีกเพียบเลยเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เหมือนกันสกัด สกัดเพิ่มขึ้นได้ สกัดเพิ่มขึ้นได้นะครับไล่ใส่ไล่อะไรไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆ นี่อัปเกรดเลเวลได้อีกอึ๊บ ต้องไล่ใส่ให้หน่อยนะเพื่อนๆ โบะ โบะ อันนี้เหลือเยอะก็ใช้ได้เรื่อยๆอึ๊บ เนี่ยพอตู้รวดเดียวเนี่ยก็ทำให้ ของขาดแคลนอีกแล้ว ขาดแคลนอย่างหนักเลย แล้วก็นี่ครับเพื่อนๆหลังจากปลดแล้วมันนี่ทะลวงขีดจำกัดได้นะทะลวงขีดจำกัดของตำราได้แล้วนะเพื่อนๆ ก็ใช้ นี่ ผู้กัน หินสลักแล้วก็ชุนชิวจ้านก่ออ้าวชุนชิวจ้านก่อเพราะนั้นนี่มา เอาเลยครับ จูโล่งเราจะได้เก่งขึ้นนะเน้นอัดปีจูโล่งนะครับเพื่อนๆขอดูทุนเทพหน่อยขอเลื่อนขั้นหน่อยแล้วกัน มา เงินทองไม่พอ โอ้เงินไม่พออันนี้ มันทะลวงขีดจำกัดตรงนี้ก่อนแล้วกันมา ทะลวงไป พอไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อย่างละ18อึ๊บ อ่ะใช้ทองอีกโอ้โห ทองไม่พอนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยแหละครับ หลังจากที่เราอัพไอ้ของพวกนี้ไปก็ไม่พอนะ ก็เดี๋ยวมา เก็บหอมรอมริบแล้วก็เดี๋ยวมาอัพให้ดูใหม่อีกนะครับว่ามีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะเพื่อนๆอ่ะ ถุงแพรเห็นไหมเปิดเพราะว่า level up ก็เลยเปิดช่องถุงแพรอีกเพียบเลยนะ เพื่อนๆหามาใส่ ตอนนี้ถุงตีนอุยถุงช่องเชียง ขอดูเล่าปีหน่อยถุงเล่าปีถุงต่างโต๊ะ ถุงไตเกียวอ่ะ นี่ครับของเรานี่ กดอันนี้มาเพิ่ม อ่ะขอกดแพ็คโชคดีหน่อยเผื่อโชคดีอ่ะไม่มีอะไร อู้ลืมไปนะครับกิจกรรมจบไปแล้วนะก็ได้ นี่เป็นขุนพลทองหรือขุนพลจิ้นก็ได้นะวิ280หรอ ก็แลกได้ตัวหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวหินดิบผมขอหินดิบก่อนละกันผมอยากได้ อันนี้มากเลยมังกรผมเอามังกรอย่างเดียวมาเลยครับเพื่อนๆมาขอลองสุ่มหน่อยมันต้องได้แดงสักอันแหละว่า3 2 1 0โบ๊ะไม่ได้ว่ะเอ้ยโอ้โหไม่ได้เลยเว้ย โคตรเกลือจริงเกลือมากหีบถุงส้ม โอ้โหมีอะไรทำเยอะจริงมา ตอนนี้ผมก็อยากให้มันถึกขึ้น จูล่งของเราถึกขึ้นนะก็ ถุงต่างโต๊ะไป มาหีบเสกขุนพลทองใช่ไหมอันนี้ต้องยังไงก็ต้องเป็นเลือกตัวจิ้นนะครับ นี่ ตัวจิ้นที่เราเล็งไว้ก็เห็นไหม หลิวหลิงเห็นไหมหลิวหลิงอ้าวกดหลิวหลิงมาเลยครับ จะได้เกราะป้องกันเพิ่มนะ นี่ เลือกขุนพลจิ้นเลือกมา160ก่อนก็ได้ อึ๊บ160มาตัวจิ้นครับเลือกหลิวหลิง หลิวหลิงอึ๊บ นี่ครับสังเคราะห์ครับ เมื่อสังเคราะห์แล้วก็ มา เนี่ยเปิดใช้ครับ ไปเราปีด้วยอีกตัวหนึ่งนี่ครับนี่ ซื้อ1ได้ถึง2นี่ครับก็มีอะไรทำเยอะเลยตอนนี้นะครับแต่ว่ายังติดเรื่องทองตรงนี้นะครับทองตัวนี้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเขย่าสะสมเพิ่มขึ้นได้นะครับก็ได้เงินทองเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า บางทีไม่ต้องรีบก็ได้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับมา สุดท้ายนี่ยังค่อนข้างติดอะไรหลายอย่างอยู่แต่ว่าเพราะว่ามันมารวดเดียวเลยไงเลเวล111นะครับก็ ส่งปิดท้ายด้วยการที่อัปเดตสถานะ ตรงนี้หน่อยนี่ ชาร์จพลังรบของเรานี่ ขึ้นทุกวันจริงๆแล้วก็เราก็ไม่ได้ติดอันดับ50และแล้วก็เดี๋ยวมาลองไล่ตีดูนะครับส่งท้ายนะครับไล่ตีส่งท้ายดูอัปเดตนะครับว่า จูล่งนี่อัปเดตตัวจูล่งนะครับ มา โบ นี่ครับจูล่งโอ้โหตีไม่เข้ากำเหลงตีมาจูล่งโอ้โหยังอยู่ครับแต่ว่ากำเหลงตีรอบที่2โอ้โห ตายไปเลยจูล่งยังตีไม่ไหวนะพลังโจมตีแรงเกิน แรงเกิน มาต่อครับตอนนี้เขามีบุญเองด้วย มา โอ้โหตี โอ้โหมีดูดซับโล่ด้วย ไม่น่าไหวนะไม่น่าไหวโบะ นี่ครับจูล่งตอนนี้สู้ไม่ไหวอยู่นะเพราะว่าเรา ขาดของขาดอะไรเพียบเลยเพื่อนๆอย่างที่บอกนะ ของไม่พอนะครับของไม่พอตอนนี้ มาตีมาโบะ แต่ว่ามา ผมหยวนขอชนะหน่อยเถอะแต่ว่าดูท่าจะยากอยู่ อ้าวต้องลองดูครับ เล่าปีจะไหวไหมโอ้โหนั่นแหละครับอึ๊บ ฮิวมาสักหน่อยนึง มาจูลงมาตีไป โบกำจัด โบ นั่นแหละครับยังไม่ตายสักทีแล้วก็สวนกลับมาครับถงหยวน อึ๊บ ตัว damage ทางอ้อม แรงมากตายไปแล้วแพ้นะครับแพ้ยับเลยมา อีกสักนิดนึง มาคนนี้ขอชนะเถอะ อึ๊บ นั่นแหละ ยังอยู่โอเคได้อยู่ถ้าอย่างนี้ โอ้โหอีเกียนไม่ตายว่ะ ตีเกียนไม่เข้า แต่โชคดี ยังอยู่ครับ ฮิวทุกเม็ด มารอบที่2ก็น่าจะได้อยู่นี่ครับ มา สุดท้ายนะครับสุดท้าย นะครับตอนนี้สู้ใครไม่ได้แล้ว นี่ครับกำเหลงตีโบ๊ะแรงมากไม่ไหวไม่ไหว สู้ใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ของที่ต้องใช้เพียบเลยนะครับนี่ครับทองไม่พอเนี่ย ตำลึงไม่พอนะเพื่อนเงินไม่พอ มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจบแล้วเดี๋ยวผมจะไปเข้าตีเมืองยุดินแดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่มาเขาเริ่มตีกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลยครับไปเลย ก็นะครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วยอย่างนี้กันแล้วก็สำหรับวันนี้ครับแมวหมื่น GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่นะครับโยบ๊ายบายครับ